6 คำถามที่คนไข้จะต้องถามคุณหมอตอนปรึกษาจัดฟัน ข้อแรก ฟันมีความผิดปกติระดับไหน เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าเป็นปัญหามากน้อย หรือมีความซับซ้อนแค่ไหน จำเป็นจะต้องจัดฟันเพื่อแก้ไขความผิดปกติ ป้องกันไม่ให้กลายเป็นปัญหาที่ลุกลามจนซับซ้อนขึ้นอีกในอนาคต ข้อ 2 เรื่องของแผนการรักษาจะต้องเตรียมตัวก่อนจัดฟันอย่างไรบ้าง รายการเคลียร์ช่องปากมีอะไรบ้าง ขูดหินปูน อุดฟัน มีกี่ซี่ มีกี่ด้าน ถอนฟันผ่าฟันคุด มีกี่ซี่ ทำตอนไหน บางคนอาจจะต้องรักษารากฟันก่อนก็มี และที่สำคัญเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้จัดฟัน ก็ต้องขูดหินปูน อุดฟัน เพื่อที่จะให้ฟันแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ข้อที่ 3 เคสของเราจะรักษาด้วยการจัดฟันเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า เช่น ต้องถอนฟันร่วมด้วยไหม ต้องทำฟันปลอมด้วยไหม ต้องผ่าตัดร่วมกับการจัดฟันด้วยไหม ข้อที่ 4 ใช้เวลาจัดฟันประมาณกี่ปี กี่เดือน เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้และต้องรู้ เพราะจะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่าย และการเดินทางเพื่อมาปรับเครื่องมือได้ตรงตามนัดหมายในทุกๆเดือน ข้อที่ 5 นะครับ อยากได้แบบนี้คุณหมอทำให้ได้ไหมคะ ในบางเคสคนไข้ก็ได้ทำการบ้านศึกษาข้อมูลมาแล้วว่าฟันตัวเองมีปัญหาอย่างไรบ้าง มีอะไรที่ต้องการก็บอกคุณหมอมาได้เลย อย่างเช่น อยากมีฟันเขี้ยวเด่นขึ้นเล็กน้อย อยากให้ปลายฟันบานออกมุมเข้าเล็กน้อย นี่ก็สามารถแจ้งคุณหมอได้เลยนะครับ ถ้าคุณหมอเห็นว่าสมควรก็จะวางแผนการรักษาในการจัดฟันให้นะครับ ส่วนข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นคำถามที่จะต้องคิดตอนนั้นเลยครับ ก็คือหากคนไข้สงสัยในคำอธิบายของคุณหมอตรงไหน อยากให้คุณหมออธิบายซ้ำก็สามารถบอกคุณหมอได้เลยนะครับ หมอมีคำปรึกษาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คนไข้จะต้องได้รับคำแนะนำก่อน แล้วก็ตัดสินใจจัดฟันก็ได้นะครับ
คลินิกทันตกรรมสมายซัน อยู่ในซอยข้างๆ บิ๊กซีพระราม 2 สาขา 2 ตรงข้ามโลตัส เข้าซอยมา 100 เมตร